สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ
สวัสดีพี่น้อง น้องปานีลืมแล้วบอ
มื้อนี้เฮาสิไปไส
ลงไปถวายเงินอยู่วัดเนาะให้ยาพ่อ
คุณพ่อเพิ่น อันฝากเงินมาถวายวัด10,000 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ
ขอบคุณขอบใจเนาะขอให้พ่อมีแต่สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยให้ขึ้นไปหาคุณพ่อพันเท่าร้อยเท่า
สาธุเนาะแล้วก็มี
ร้อยเท่าพันเท่า
ข่าวดีสำหรับสาวเข่งเนาะพี่น้องเพราะว่า
แม่
ได้กลับมาเฮ็ดช่อง YouTube แล้วพี่น้องเพราะว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็คุณพ่อและซื้อให้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆเด้อให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเนาะก็บ่มีหยังสิตอบแทนเนาะเฮาก็มีแต่
แม่น
เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้อง
เฮ็ดห้องน้ำ เฮ็ดห้องน้ำ
เดี๋ยวเฮา
ห้องน้ำผ่านี่แหละ
เออแม่นแล้วเนาะเพิ่นทุบอันเก่าบ่ไปสามสาวมานี่
แม่น
ปานนี้ข่อยแล้วก็ไก่นะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อว่าสิเป็นจังไดพี่น้องกล้องใหม่งามบ่
บ๊ายบาย
เออพี่เนาะ
คือบอกสีขาวเนาะ
อะไรสีขาว
เขต
มันบ่มีเฮ้ยตัวหนึ่งแห่งสีผ้าเนาะไก่ <laughs> เพิ่นเลยแถมไปเป็นสองอันเลยสีขาวมันมีแต่มันบ่พอดี สองสาวแต่งตัวแล้วทุกคนอยู่ในห้านสาวเกไก่สไลเดอร์ปากเลอร์
สบายดี
ทรโขง <laughs> ชายาเนาะนี่เงินของคุณพ่อเนาะ
พอแล้วเด้อท่านเพื่อนพอแล้ว
ขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเฮ็ดบุญสำใดก็ให้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าจับเงินหมื่นนะจับเนี่ยเอิ้นหมู่มาเด้อนาง
เออ จับเนี่ยจับเนี่ย มาเด้อมาเด้อเอิ้นหมู่มาหลาย
ไปพี่น้องว่าลายเนาะ ตอนนี้ผู้สาวเพิ่นก็ย่างนำหน้านะพี่น้อง
เป็นคนตามใหม่
อย่าพับแห้งนะ
ได้ยังจืดเลย
ขี้ผุ่นมันสิเข้าตาข่อย ผ้าสินสวยๆมีเฮาแปลกหมู่พี่น้อง
อันนี้สิ่งจากคุณพ่อซื้อให้คือกันพี่น้อง
เออปานนี้เฮาก็ได้ใส่เนาะเฮาใส่ออกงานดองแล้วเฮา
ดีใจแฮง
<laughs> สกายก็ใส่ออกงานดองมื้อนั้นเนาะ
แล้วก็มาใส่ลงวัด
ปานนี้ใส่ครั้งแรก
ครั้งแรกก็สีชมพู
มื้อนี้เฮาแหวกแนวได้มื้อนี้ เฮ้ยบ่ฮู้สิขอบคุณพ่อจังไดเนาะแบบ
แมน
สตันเมื่อกี้คือมีคนเอิ้นวะ <laughs> ตอนแรกว่าสิลงแต่เช้าพี่น้องแต่เช้าคือสิแม่นยาคูไปงานแจกบ่ แล้วก็ เฮาก็ไปหันมานี่แล้วก็ เวลาบ่ตรงกันบาดนี้ <laughs> เออก็เลยนัดกันจนค่ำพี่น้อง
เข้าเนาะ พยายามพอดีบ่แดด ปากเขาเนาะ
มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องโซเข่งก็สิกลับมาเฮ็ด YouTube แบบจริงจังถาวรแล้วพี่น้องมันหลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อเนาะ
โอ้ยเหนียวว่ะ ถ้าจะมาบ่เหนียวอะไร
<laughs> น้องกุ้ง พบพ่อกันผู้แหละพี่น้องตอนฮอดวัดผู้แหละเนาะ
ได้เลย
ตอนนี้สาวๆเพิ่น กำลังอัน ล้างดอกไม้พี่น้องดอกไม้ก็มาเอาอยู่วัดค่ะเพราะว่าเขาจะใส่ขันห้าเนาะ
ไปไป
เฮ็ดหยังนั่น
ลองตีดิ ดีใจบาป
อู้เล็บสีชมพูอีกแล้วเฮ้ย
เขาไม่ได้อยากได้ซีนี่เลย
ผู้ อาญาเพิ่นอยู่ผู้ ไปไปไป คลิปนี้ก็สียาวๆหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นเปิดเพลงบ่ผิดดอกติเนาะ ผมน้อยสะเพงนะพี่น้องเอ้ยผมหล่น สภาพผมน้อยก็เลยสิเป็นแบบนี้ สามสาวมานี่ดูสามสาว โอ้ยมืดมาก
บ่เห็นข่อย
โอ้เขาอยู่ทางกลางหนาเขาโคตรใหญ่
มันมืดเนาะ
พี่เด้ ก็แจ้งหน่อยหน่อยนึง มาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อสามสาววันนี้ <laughs> ไปขึ้นทางได้ขึ้นพี่บอกคนบอก ตอนนี้เขากำลังจัดคันหาเนาะพี่น้องแล้วก็นับเงิน10,000 บาทเนาะครบบ่ถ้าบ่ครบนี้ อยู่น้ำไข่
คอยแท้ๆคอยแท้
ญาติเลยญาติเลย
<laughs>
ครบ
เอิ้นหมูมาเด้อ
สีแข็งๆเนาะก็เลยนับง่ายในเงินนี่ เดินหมูมามันมาเด้อหอบหนาขอให้คุณพ่ออัน
พอนี่
ซอยเรือลายๆก็หนีถึกเลข
เฮงๆ
แมน
หกโตเลย
หกเตอรางวัลที่หนึ่งต้องมาแล้ว สิประมาณนี้เนาะ
ดูดิได้อะไร
อย่าพับตาแรงขี้ผุ่นจะเข้าหมู
น้ำดอกน้ำดาเลือดเทียนก่อนนะ
มีแล้ว ดอกไม้กะคันได้เก็บแล้วกันเนาะรู้สึกว่าคือจะเก็บมาอันนั้น <laughs> แบบชิบหาย
แมน
บ่แม่
มาพี่น้องมาอาบุญนำกันเนาะมาหับพรนำกันเด้อบัดนี้เนาะ
มามาไว้
เรา พนมเลยเนาะตาพนมเข้ามาเลยเขียนสื่อในอันบัญชี สบายไหมพร
ครับ ผมเลยเดี๋ยวพาข้าวพาข้าวนั่ง
เพิ่นช่วยเฮ็ดห้องน้ำบ่แม่
น้ำมากัน
แม่น
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำที่เราเพิ่นเห็นนั่นไปจับสุดในช่องบ่าวลาว
เพราะว่าของน้ำ แม่นเพิ่นมาส่งคลิปแล้วมันคือ
น้ำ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 
เงินมัน เอาจอบมาแล้วกับนายใส่หน้าใส่ก็จะมี ต้องเอาจอบกดเอา
ใช้บัตร
กดเอาน้ำมาหยาด
จะหมดแล้วก็มาอยากกัน
ตาดอกไม้อย่างนี้ที่เราฉันกัน
ใครทำอะไรนะ
เบิ่งนะทางหน้านี่ทางนี้บ่แม่นดอก
อะไรนะ
น้ำเย็น
มันก็มีตัวแดงบอกมานะ
สุดเบื้องนั้น น้ำเย็น อันนั้นนอนมาอยาก
ตายแล้วมันเป็นระบบไฟ
ทำห้องน้ำที่เจ้าเขาไปตายกำลังได้เสา ตัวนี้สิซื้อ
อ่ะย่อจำกัน
ซื้อดินบล็อก ผู้ใหญ่ยังก็
ใหญ่ตาพนมเราเห็นในบัญชีแล้ว
ผู้ใหญ่อยู่เด็ก
แม่นอันเดียวกันอยู่แต่ว่าชื่อเรานะตาพนม แม่น
พนมบอก
เท่าพนม ตาพนมเพื่อน
สาธุอันทางนางเข่งลาดนางปานีนางไก่โนเพิ่นได้ มาถวายเงินเรียบร้อยเด้อเพิ่นพ่อใหญ่อยู่เต็พ่อใหญ่พนม นี่ทาง อาตมาทางวัดนี่ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วสาธุขอพ่อใหญ่ อยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขเจริญเพิ่มสุข ทางลูกปุกขึ้นข้างคายง่ายขึ้นอายุมันควันยืนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนเด้ออันพ่อใหญ่ด้วยสาธุสาธุ
เดือนเดียวกันได้มั้ง เออนั่นก็ได้ เหยียบไปทางนี้นะ
ยะถาวาริวาปุราปาริปุเรนติสังขารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมินสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยถามณีโสติลโสยถา สัพพิติโยวิวาสันตุสาภโลโควินาสันตุมาเตภวัตภวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาธนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จาตโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอาจานัง อายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆมิสุปฏิติตาทิคาลตังหิตาญาชทานาสุอุปกัมปติโสญาติธัมโม จะอาญังเนตัสสิโตเปตานาปุชาจากตาอุลาลาคาลัญจะภิกขุนามานุปทินังตุเมหิปุญญังปาสุตังอานาปกันติสาธุเจ้ากรรมนายเวรขอให้พ่อใหญ่ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อทั้งพร้อม นางเข่งล่านางปานีนางไก่ขอให้มีอายุวันนะสุขาภละมันยืนมันยืนเด้อสาธุอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าไข้ให้พยาธิโรคาสร้างลูกผู้ขึ้นเหตุนั้นคอยได้นั่นเด้อสาธุสาธุ นี่จะนำไปถ่ายของน้ำ ไปทำห้องน้ำเลย เอาแม่นางเธอไปไหน
ขอให้ฮอดให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรเด้อ หลังจากนี้มีแต่
ก็แล้ว
ตอนนี้เราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำเนาะเพราะว่าคุณพ่อนะเพิ่นส่งมาแบบ ช่วยเหลือการก่อสร้างห้องน้ำเนาะอันนี้ก็สิเป็นหอเสียงซี่หรือหอหยังก็เฮ้ย ก็สร้างใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะแต่ว่าใกล้สิแล้วเราก็ไปเบิ่งกันพู้นแหละ บอกมาคุดห้องน้ำแหละพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ได้ยังแหน่เราก็ไปถามอาญาเพิ่นเลยเนาะว่ามียังได้ยังแหน่ขาดยังแหน่นะพี่น้อง
แม่นอะยาเพิ่นถ่ายอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง ว่า เฮาได้อีหยังแน่แรกๆนี่นะ เฮาก็ยังบ่ทันฮู้เนาะมีแต่ว่าถ้าถามเพิ่นแล้วเพิ่นบอกเฮาว่าขาดเหลืออีหยังแน่เนาะพี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกัน อู้ ขุดบ่ขุดดินอันนี้เนาะ ดินหยังก็ดินดานดินหยังก็เขาเอิ้นน่ะ
ดินดากดินแพงดิน
ดินดาน
เอียง
ถ่ายเท้านี่แม่มีบ่ยากของน้
อันนี้ว่าเพิ่นขุดห้องน้ำนะ
ห้องน้ำใหม่
ได้ฮอดคันใดแหละป้าจักท่อแล้วนี่ฮะ
อู้
มันเฮ็ดเป็นท่อ
เอาเก็บไปไหน
เห็ดเป็นก่อแบบอันนั้นเลยบ่
แล้วก็แบบนั้นเลย
โอ้เป็นอ่างเลยเนาะ
ก็อ่างเลย
ก่ออ่างขึ้นมาเลยพี่น้องบ่ได้ใส่ท่อเนาะจักเม็ดอันนี้นะ
เมตร เกือบ2 เมตรนี่แหละ
ลงนี่เขาขึ้นมาได้เลยลงขึ้นมาได้เลย
ตอนนี้โดด อันนี้ก็ได้ยังแหน่แล้วเนาะอันนี้เช่าได้แต่เช่าบ่เนี่ย
ได้เสา ถ้าเป็นเงินบาทติดอยู่ 3,000 บาท
3,000 บาท
เสาละจักร้อยนี่นะ
เสาละ200,000 220,000
220,000เด้อพี่น้อง
220,000ก็8ต้นนะครับอยู่ใน3 6 18อยู่ใน 3,000 บาทเนาะ
โดย
พันปลาย
3,000 บาท
ได้แต่เช่าเนาะพี่น้องกับอัน
ได้แต่เสาเนี่ย
คุดนี่แหละ
10,000เขาบ่ฮู้สิได้ยังไง
วันนี้แหละ อันคุดในล้านหนึ่งอยู่ใน 2,000
อันหนึ่ง 2,000
ประมาณนั้น
พูดสิได้เนาะเห็นว่ากะ
วันนี้เลย
ทันที
แต่ยังหาเรือ 5,000นี่ บอกนี่ไป ญี่ปุ่นก้อนหนึ่ง 3,800
บอกแพงเลยเนาะถูกมือนี่
3,800 3,000 บาทนี่
บ่ 3,000 กีบเท่านี้
ก้อนละ 3,000 กีบ
3,000 กีบอ๋อ
ก้อนละ 3,000
3,000 บาทก็
เกือบฮอดก้อนละ 4,000พี่น้องเอ้ยแพงอลีบอกอยู่พี่นะ
<laughs> มันบ่แพงจำอีหยังนี่วะ
วันนี้แหละ
แม่นเครื่องขึ้น
800 ก้อนช่างเขาคิดไรให้800 ก้อน
อัน
800 ก้อนนี่จะอยู่ ถ้าเป็น ตกเงินกีบนี่อยู่ใน สมมติว่า1,000 ก้อนนี่ก็3 กับ 3,800,000 วันนี้800 ก้อนนี่ก็อยู่ใน ถ้าเป็นเงินบาทก็6,000 7,000 7,000 36เลย6เนาะ
ก็เฮ็ดจังห้องอันนี้นะ
เฮ็ดสองห้อง
สองห้อง
สามถึงห้องอาบ
สามห้องอ่ะพี่น้องแต่อันนี้บ่ได้ใส่ท่อเนาะแบบว่าสิก่อบล็อกขึ้นมาเลย
ก็ล็อกไปเลย
ห้องน้ำเก่าหาสิทุบบ่เนี่ย
ห้องน้ำเก่าทุบ
พูนห้องน้ำเก่าอยู่พูนพี่น้องเนาะ
ถูกมันเป็นเดินบ่
ทุบเป็นเดินเพราะว่ามันบัง
อยู่ใกล้บ่อนครัว
มันบังแม่น
เงินครัว
ห้องน้ำให้ติดเรือนครัวกับบ่คักเนาะ
เขาห้องว่าอีหยังอะนะ
ใช่
อันทะเลเห็ดอยู่
อันห่อผ้า
เอาพระเนาะเอาพระลงมาอยู่พี่บัดนี้พระใหญ่
โหผะ
อันแล ได้ยินข่าวๆว่ามี ทางไทยผู้หนึ่งสิเอาพระมา เท่าที่มาเฮือนอันพ่อแอเด้
อ๋อ
ได้ยินข่าวๆเพิ่นว่าสิเอาพระมาให้
เฮ็ดแบบป่าๆเลยบ่
จังว่า
ปีนี้หาสิมีบุญบั้งไฟบ่เนี่ย
แต่จะมีแบบเป็นผ้าป่า
บ่มีบุญบั้งไฟ
มีแบบผ้าป่า
คือบ่เฮ็ดบั้งไฟเนาะ
บาก่อนมัน เฮากำลังสร้างอยู่
แม่
โดย
เฮาเฮ็ดบุญบั้งไฟเฮาต้องได้เก็บเงินอีก
มันต้องหลายขาดหลายพังไพ่ก็ตกในเกือบ30,000 บาท
เนาะ
อย่างแล้วเฮากำลังสร้างโรงเรียนเฮาก็เพแล้ว เพราะว่าโรงเรียนเฮาได้เพเบิดแล้วพวกกินเบิดแล้วสิได้สร้างโรงเรียนแหน่
หลายอย่างเนาะ คอยเฮ็ดไปหั่นแหละพี่น้อง
หนทางบ้านเฮาได้สายเนี่ย
ทางบ้านเฮานี่ก็
สิเป็นดินคือเก่านี่
เบิดแล้ว
อยากเฮ็ดหยังจ้ะ <laughs> อยากปูซีเมนต์
อยาก อยากได้ทางยางคือบ้านหมูดีๆนะ จบเลยบัดนี้
ก็เนาะพี่น้องสำหรับท่านใดเพิ่นอยากแบบ
อยากช่วยเหลือ
แม่
ทั้งห้องน้ำเนาะสร้างห้องน้ำได้บุญหลายเด้อออกตนญาติโยมเพราะว่าห้องน้ำเฮา สิได้สร้างใหม่สร้างให้ครูบาโดยเฉพาะ สร้างให้ครูบาอาจารย์ที่มาเป็นงานหรือว่าที่ ครูบาอาจารย์เพิ่นสิได้มาอยู่ก็ได้ใช้ห้องน้ำตัวนั้นเป็นห้องน้ำรวมเลยออกตนญาติโยมเพิ่นได้เข้าน้ำ
แบบยามบุญยามศีลก็เข้าได้ตัวนั้น
เข้าได้ แต่ว่า ตัวนี้ได้สร้างให้ครูบาอาจารย์
โดย
สร้างครูบานี่แหละ
ก็ถือว่าใหญ่อยู่ได้เนาะ
ใจดีผู้ใหญ่ใจดีทางไทยในต่างประเทศหรือว่าประเทศลาว ก็ดีเชิญโมทนานำสาวเข่งล่าก็ได้เด้อนางปานีนางไก่หรือว่านางทางบ่าวลาว
โดย
ได้เบิด
ได้เบิดเนาะแล้วแต่ใจศรัทธาพี่น้องซอยผู้ละ10 บาท20 บาทก็ได้เนาะบ่ว่ากันพี่น้อง
มาบ่ยากเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ลงมาถวายเงินให้แล้ว
แม่นถวายกะเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้เบิ่งคือกันพี่น้อง กะโอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อกะตามนี้เด้อพี่น้องกะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับ FC ท่านใดที่อยากซอยเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องหรือว่าแบบเอิ้นอิหยังแบบถวายปัจจัยเนาะกะติดต่อมาทางสาวเข่งสาวไกลหรือว่าน้องปานีได้เด้อพี่น้องสบายดี
ค่ะ